ถูกเขา กระชากลากชด มันยากจะหยุด ยับยั้ง มิอาจสู้แรงกำลัง คนเขา คงชังแต่ชิน ยิ่งมี รักเดียว ใจ เดียว ที่ยึดเหนี่ยวนานนาน ต่อองค์กษัตริย์ เทพไพศาล รักไม่มีวัน ขาดเว้น เหมือนโดนข่มเขา คู่คืน ให้คอ ได้มากลืนยากิน ทูลกระหม่อม ทูลกระหม่อมเทพไพศาล สุดาดาว สุดาดาวไม่อยากจะอยู่ที่นี่ ใครก็ได้มาช่วยสุดาดาวที สุดาดาวไม่อยากเป็นหญิงชั่ว ที่มีผัวสอง
สุดาดาว ใหญ่เจ้าจะลองพึงอย่างนั้นด้วย ฟังให้ดี เจ้าอยู่ลานช้าง เจ้าจะเป็นหนึ่ง ไม่ต้องเกรงไอ้อีผู้ใดที่จะตำหนิด้วยตัวเจ้า สุดาดาว ข้าจะให้เจ้าทุกอย่าง เพียงที่เจ้า ตอบรับความปรารถนาของข้าสรคาตเท่านั้น
นี่โปรดเถิดเพคะพระองค์ท่านสรคาต พระองค์ก็รู้ดี ว่าสุดาดาผู้นี้มีพระสวามีแล้ว ทำไมกันเล่า พระองค์จะมากินแตงเท้าตายหรือเพคะ นางสนม หรือแม้ว่าองค์หญิงแห่งหนใเขาดีพร้อม ยิ่งกว่าหม่อมฉันเป็นร้อยเท่าพันเท่า
พอเถอะ ใครมันจะประนามด้วยข้าสรคาต สามทำช้าสถานใด แต่ใจข้าอยู่กับเจ้าสุดาดาว ข้าจะไม่แคร์ความรู้สึกเจ้า ในขณะที่ร่างกายของเจ้าเป็นของข้า ความรู้สึกของเจ้าจะเป็นของใคร ข้าจะไม่สนใจทั้งนั้น
อย่าเลยสงสารหม่อมฉันเถิด
อย่าได้ตำหนิว่าข้าสรคาต กรักข้าและสุดาดาว สิ่งข้าจะมอบให้กับเจ้าณบัดนี้
ไม่
มันคือความรักต่างหาก
สุดาดาไม่ต้องการไม่
มันคือความรัก ไม่รู้ว่าซาดิส
หยุดเดี๋ยวนี้นะเพคะเจ้าพี่
แสงอุตสา
เจ้าพี่กำลังจะทำอะไรเพคะ
เจ้าก็จะหนักดี เจ้าก็เห็นอยู่แล้ว
ใช่เพคะ หม่อมฉันแสงอุตสาตระหนักดี แต่เสด็จพี่ทำเยี่ยงเนี้ย มันจะไม่พระทัยร้ายเกินไปหน่อยเหรอเพคะเจ้าพี่ เจ้าพี่เพคะ
แสงอุตสา กลับไปลำนัก กลับไปลำนัก
เอาสิเพคะ ถ้าเจ้าพี่คิดว่าหม่อมฉันแสงอุตสา ขัดน้ำพระทัยเจ้าพี่แล้วล่ะก็ อยากจะฆ่าหม่อมฉันก็เชิญเลยเพคะ แต่เจ้าพี่เพคะ ที่หม่อมฉันทำแบบนี้ หม่อมฉันแสงอุตสา จะช่วยให้เจ้าพี่ ลดบาปน้อยลง อย่าสร้างบาปกรรมอีกเลยเพคะเจ้าพี่ ผู้หญิงเขาไม่ได้เต็มใจ ถ้าหากมาดแม้นว่าเขาเต็มใจสักนิดหนึ่ง หม่อมฉันแสงอุตสา จะไม่ขัดขวางน้ำพระทัยเจ้าพี่เลย
เจ้าก็เห็นแก่ตัว เมื่อผู้หญิงทั่วไป ไม่อยากสูญเสียในสิ่งที่อยู่กับตัวเอง ไม่อยากสูญเสียในสิ่งที่เป็นของตัวเอง ใจขว้างเลยแสงอุษา ตกลง ข้าจะไม่รังแกนาง เมื่อนางไม่ยินยอม หรือข่มเหงนางซึ่งมันกำลังรับ
จริงนะเพคะ
ใช่ ทีนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าละ ทำให้นางฟื้นขึ้นมา เกลี้ยกล่อมนาง ให้นางยอมเป็นเมียข้า โดยสมัครใจ ถ้าเจ้าทำไม่ได้ รู้นะ นิสัยสรคาตเป็นยังไง รู้นะ
เจ้าพี่ เจ้าพี่ สุดาดาว สุดาดาว สุดาดาวพอแล้ว สุดาดาว ใจเย็นๆก่อน ไม่ต้องกลัวนะ ทำใจดีๆไว้ก่อน ฉันให้นามว่าแสงอุสา เป็นมเหสีขององค์เจ้าพี่สรคาต เป็นพระมเหสี หม่อมฉันถวายบังคมเพคะ สุดาดาว ฉันสงสารเธอเสียยิ่งนัก แต่ฉันจะทำเยี่ยงไรได้เล่า ในเมื่อคำสั่งขององค์ พระสวามีของฉัน เหนือสิ่งอื่นใดทั้งปวง พระพี่นาง ถือว่าเราสงสารหัวอกลูกผู้หญิงด้วยกัน ขอให้พระองค์ท่านจงเมตตาหม่อมฉันณตอนนี้หม่อมฉัน ได้ตั้งพระครรภ์อ่อนๆอยู่ ถ้าเกิดพระองค์สงสาร ปล่อยหม่อมฉันไปเถิดนะเพคะ หม่อมฉันไม่อยากจะตกต้องเป็นพระมเหสีของโสรคาต หม่อมฉันสงสารพระองค์ด้วย สุดาดาว ฉันเข้าใจในน้ำพระทัยของเธอดี อย่างน้อย เราก็เป็นหญิงเช่นเดียวกัน เธอไม่ต้องกลัวนะ ตอนนี้เสด็จพี่สรคาตไม่อยู่ ฉันจะปล่อยเธอไป แต่เธอต้องรีบไป ไปแล้วไปให้ไกล อย่าย้อนกลับมาที่นี่อีก จริงๆนะเพคะ พระองค์บอกหม่อมฉันจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าหม่อมฉันไม่ตายหนีรอดไปได้ มีบุตรคุณหม่อมฉันจะรีบกลับมาทดแทน หม่อมฉันทูลลานะเพคะ โชคดีนะสุดาดาว ไปแล้วอย่ากลับมานะ รีบไปนะสุดาดาว รีบไปนะสุดาดาว
แสงอุษา เจ้าทำใจได้เลยเจ้า แล้วสุดาดาวไปไหน
สุดาดาว หม่อมฉันปล่อยนางไปแล้วไหมคะ
บัดซบ ตาย ให้ตายเลย เจ้าทำได้ยังไง
หม่อมฉันทนไม่ได้ที่จะเห็นลูกผู้หญิงด้วยกัน ถูกทำร้าย ขืนใจโดยที่เขาไม่จำยอม ปล่อยนางไปเถอะเพคะเจ้าพี่
แล้วความรู้สึกข้าล่ะ เจ้าแคร์บ้างไหม เจ้าไม่เห็นแก่ตัว แสงอุตสา เจ้าตระหนักดี ระหว่างเรื่องเราสองคน ผู้ใหญ่ต่างหาก ที่คุมถุงชน บังคับจับใจ เจ้าก็รู้ เขาไม่ได้รักเจ้า แต่เจ้ามีจิตริษยา เกรงว่าข้าจะรักสุดาดาวมากกว่าเจ้า
หาไม่ได้
เจ้าหยุดปฏิเสธ นี่ เมื่อเจ้าไม่แคร์ความรู้สึกข้า เราก็จบกันนะ จำไว้นะ นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าจะกักสนมเจ้า
เจ้าพี่
รัฐทายาทที่อยู่ในพระครรภ์เจ้า ถ้าเป็นชาย กูจะชุบเลี้ยง อยู่ในเศวตฉัตรของลานช้าง แต่ถ้าเป็นหญิง กูจะจองจำมึง กูจะกักสนมมึง ให้มึงรู้จักเจ็บ เหมือนที่กูเจ็บ ตลอดชีวิต จำไว้
ไม่ เจ้าพี่ ไม่
ถ้าแกไม่ลงแค่มีแกไม่จนละฉันทำนะข้ามไปถึง100 ไร่ฉันได้ตั้ง100 ฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ
เจ้าพี่ ฟังดำรัส ตัดสั่งมา เจ้าพี่ ต้องนั่ง วิตก เพราะโชคชะตา เอ๋ยข้าน้อยใจ เจ้าพี่ เอ๋ยพระไทยดำ เอ๋ยทำกันได้ ดู ฤดู มาเปลี่ยนแปรไป เอ๋ยใจร้ายจริง
20 กว่าปี ดวงเจ้า แม่มีแต่เศร้า กับโศก ให้สุดแสน วิปโยค แม่สุดจะโศกอกเอ๋ย โอ้ลูกจะตาย หรืออยู่ ดวงแม่ไม่รู้ ข่าวเลย ฉันเองดวง ทุกวันนี้เฝ้าแต่สวดมนต์ภาวนา มีความหวังอยากจะเห็นหน้าลูก ฉันมีลูกสาวฝาแฝดถึง2 คน แต่ต้องพลัดพรากกันระหว่างสงคราม ไม่รู้ว่าชาตินี้ก่อนที่ดวงคนนี้จะสิ้นลมหายใจ จะมีโอกาสได้พบลูกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ช่วยด้วย โอ๊ยช่วยด้วย แม่นะ โอ๊ยช่วยด้วยช่วยหญิงด้วย
ลูกแม่
แม่นะ
ลูกแม่จริงด้วย ลูกแม่
แม่นะ เดี๋ยวก่อน มาเรียกหญิงว่าลูก หญิงไม่เป็นลูกแม่นั้นแต่เมื่อไหร่ หญิงงงหมดแล้วเนี่ย
ไม่ต้องตกใจแล้วจ้ะแม่หนู ฟังนะ ที่ฉันเรียกว่าแม่หนูว่าลูก ล็อกเก็ตรูปดาวนี้ มันคือหลักฐานชิ้นสำคัญ20 ปีผ่านมา น้าไม่ใช่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ชายป่าแห่งนี้ น้าเป็นเมียของข้าราชการอยู่ในวังหลวง เกิดศึกเกิดสงคราม น้ามีลูกสาวฝาแฝดด้วยกัน2 คน แต่ละคนน้าได้ทำกำไลของรูปดาวห้อยไว้ข้างละคน ระหว่างศึกน้าถูกทำร้ายไม่สามารถจะอุ้มลูกทั้งสองไปพร้อมกันได้ น้าจึงโยนเข้ากองคาราวานเพื่อให้ลูกคนนั้นเอาชีวิตรอดไป แต่และแล้ว น้าก็เจอกับทหารระหว่างทาง ทำร้ายน้าจนบาดเจ็บ ลูกอีกคนเล็กที่อุ้มมากล่วงระหว่างสงคราม วันนี้ น้าไม่คาดฝันว่าจะได้เจอลูกของน้า หนูชื่ออะไรล่ะลูก
หนูชื่อว่าสุดาดาวจ้ะ
สุดาดาวลูกแม่ แม่ดีใจเหลือเกินที่ได้เจอลูก
นี่แสดงว่าที่แม่นาเล่ามาทั้งหมดเป็นความจริง มีน่าล่ะ
ใช่แล้วลูก
สุดาดาวก็ได้ข่าวมาเหมือนกัน ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีจี้รูปดาวนี้อยู่ใบหน้ามีตาคล้ายสุดาดาวเช่นเดียวกัน นี่แสดงว่า
แสดงว่าลูกแม่ยังอยู่ทั้งสองคนลูกแม่
แม่จ๋า สุดาดาวเจอแม่แล้ว
แล้วไปมายังไงล่ะลูก ลูกถึงเป็นแบบนี้
บัดเวลานี้สุดาดาว พร้อมด้วยองค์พระสวามีเทพไพศาล ได้โดนพระองค์ท่านอสรคาต บุกทำลายบ้านเมืองจนยับเยินป่าชนี้เป็นตายร้ายดีก็หารู้ไหม สุดาดาวเอา ชีวิตนี้รอดมาได้พร้อมด้วยลูกในท้องจ้ะแม่จ๋า
สุดาดาวลูกแม่ ไม่เป็นไรหรอกนะลูก ตอนนี้ลูกของแม่อยู่กับแม่ที่กระท่อมแห่งนี้ก่อน
จ้ะ
และรอวัน แล้วค่อยกลับเข้าสู่วังหลวงนะลูกนะ
จ้ะแม่ สุดาดาวจะอยู่กับแม่นะ
อยู่กับแม่นะลูก
ป่านนี้แล้ว พี่เสกสิทธิ์ยังไม่เห็นมาเลย นัดกับดวงจันทร์เอาไว้
ดวงจันทร์
พี่เสกสิทธิ์
รอนานไหม
นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว
ไม่มาได้ยังไงล่ะ
นานสิ
คิดถึงอยู่พอดีเลย
นึกว่าลืมดวงจันทร์ซะแล้วสิ
โอ้แม่สาวแก้มใส ขอจงได้ รับด้วยโปรดจงช่วย อุ้มชู อยากรวมมอนนอนคู่แม่ชมตรูเหนือทีโปรดปราณีเถิดนา พี่มอบใจ ให้เจ้า จริงใช่อ้างอิง แม่หญิงจ๋า อย่ายามเหยียดเกลียดหน้า รับมารักพี่ยา เถิดน้อ
ไม่อยากเชื่อคำชายคืนรักง่ายก็งออย่ามาโมได้ไหม
เชื่อนะ
พูดคำหวานหวานไว้ แม้ ว่าใครเชื่อคำก็คงน้ำตาคลอ อยากมอบใจ
จริงหรือเปล่า
ให้จับจอง
ไปไหนนะ
อยากได้ครองก็รีบขอ อยากรวมห้องจองหอ แล้วรีบมาขอ สิพี่ค่ะ
พี่อยากขอแต่ก็ยังเขิน เพราะไม่มีเงินก็คงหมดค่า
ถ้าคิดรวมห้อง พี่ก็ต้องรีบหา
ก็อยากอยู่ด้วยอ่ะ
หาเงินตรามาแต่ ง
กลุ่มอุราเรือรายรักคงไป ไม่รอด เพราะสินสอดเจ้า สาว
อย่าให้ขายหน้าเขา แม้ พี่เจ้ารักจริงอย่าได้ทอดทิ้ง นายแนง
พี่จะหาเงินสร้างเรือนหอ
อย่าตัดพ้องสินสอดแพง
พี่จะรีบจัดแจง หาเงินปึกแดง แต่งคนดี
จริงๆนะ
จริงสิ
ไม่ใช่จะดีแต่ปากอะหลอกให้ดวงจันทร์มารอพี่อะ
เชื่อเถอะไม่นานหรอก
กี่ปีล่ะ
ปีหนึ่งแล้วกัน
โอ้โห ตั้งปีเดียว มันนานนะ
แม่แก้มขาวขาว ลูกสาวใคร พี่นี้ครวญใคร แม่คุณ แม่ยอดนารีพี่ขอรุน จะขอรักแม่คุณเคียงคู่ มันสุดทอดทอน สอนกามเทพพี่นี้ขอ เสพความรู้สึก เพราะสอนรัก มันปักลึก น้องจงสำนึก แม่หนู เธอจะเป็นรำยอง หรือน้องรำไย อยากจะบอกว่า I love you
น่ารักจุงเบย
มอบให้เลยอ่ะ
ไม่อยากเชื่อเลยเนี่ย ได้ ฟังคำสรรเสก ของ ผู้พระเอกโรคจัด
รู้ได้ไง
ใช้ความเจ้าชู้ มาชี้ชัด
รู้ได้ไงว่าพี่เจ้าชู้
พี่คงถนัดมีคู่
ถ้าแกไม่ลงเคมีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวไม่ถึง100 ไร่ฉันได้ตั้ง100 ฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ